เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาในที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ได้นำเอา อามา ทำการเผยแพร่นะครับนะ เพื่อที่จะให้แฟนคลับนะครับทุกๆท่านนะครับได้เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็ อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชม นะครับนะเมื่อท่านเห็นว่าในทุกคลิปนะครับทุกวิดีโอนะมันเป็นประโยชน์ต่อ การเข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะให้กันและกันนะ ก็วันนี้นะครับจะได้นำเอา เป็นมีดสาริกานะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ท่านได้รับชมนะ ที่สำคัญที่วางไว้นะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดปากกานะ อ่าเป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะและก็เป็นมีดพกพานะ อ่าแต่วันนี้จะนำเอาเป็นเล่มนี้นะครับมาให้ท่านรับชมนะ อ่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเรานะครับนะเอาล่ะครับก็จะใช้เวลานะครับนะไม่มากในการทำคลิปนี้นะ อ่าขออนุญาตนะครับหยิบมีดเล่มนี้ขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะ อ่านี่นะครับเป็นมีดที่ มีความเล็กมากเลยนะครับนะเดี๋ยวก็จะหยิบนะครับนะแค่นี้นะครับเป็นมีดแค่นี้นะ อ่านี่นะครับก็ เป็นมีดขนาดจิ๋วนะ อ่าก็เป็นมีด ก็เรียกว่า เป็นมีดที่หาได้ยากนะเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับก็วันนี้จะได้นำเอามาให้ท่านได้ รับชมนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ ซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูนะครับเดี๋ยวก็ให้ท่านชมในส่วนของ ภายนอกนะครับนะให้เห็นชัดๆก่อนนะ มีดเล่มนี้ทั้งเล่มนะครับจะเป็น หวายรัดด้านนอกจะเป็น หวายเก่านะครับแล้วก็จะเป็นเชือกนะเหมือนกับเชือกสายสิญจน์นะครับนะ ที่สำคัญนะครับทั้งเล่มนะทั้งฝักทั้งด้ามจะเป็น ไม้คูนนะครับนะเป็น ไม้คูนนะซึ่งเป็นไม้ มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะครับนะ เป็นมีดที่เรียกว่า หาได้ยากนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะ เอาละครับก็เรามาดูกันนะครับว่า ในมีดเล่มนี้นะครับนะก็มีความ โดดเด่นนะครับนะตรงไหนอย่างไรนะครับนะ ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะมีด หลวงพ่อลุ่งนั้นนะครับเป็นมีดที่ หาชมได้ยากนะเป็นมีดถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ มีดหลวงพ่อลุ่งนั้นถือว่ามีน้อยมากเลยทีเดียวนะถือว่ามีน้อยมากนะครับนะเพราะเนื่องจากว่าท่านก็สร้างเอาไว้ เป็นจำนวนเขาเรียกว่า ถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนั้นถือว่านิดเดียวเองนะ ถือว่านิดเดียวนะครับนะจับก็ต้องระวังนะครับนะกลัวจะหลุดมือนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็ ชักใบนะครับนะออกมานะครับให้ท่านได้ดูนะ มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับนะก็สัญลักษณ์ที่โดดเด่นมากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของ ตะกรุดนี่แหละนะครับนะสำหรับเล่มนี้เป็นตะกรุดโทนนะ เป็นตะกรุดโทนนะครับก็เรียกว่าเป็น มีดที่ หาดูได้ยากจริงๆนะครับนะ ผมกลัวจะล่วงนะครับผมกลัวจะหล่นเนี่ยอันนี้ซูมสุดแล้วนะครับซูมสุดให้ท่านได้เห็น รายละเอียดนะครับนะ ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะส่วนใหญ่เวลาผมทำคลิปเนี่ยผมจะเน้น ก็คือซูมให้ท่านได้เห็นนะ ให้ท่านได้เห็นรายละเอียดให้ท่านได้อ่านในเรื่องของ ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับนะ การดูมีดทุกเล่มนะครับทุกคณาจารย์นะครับนะ เราจะต้องมาดูในเรื่องของรายละเอียดนะครับนะก็จะมีด้วยกันอยู่สาม ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะ ถ้าเราจะดูในส่วนของฝักนะครับก็ต้องดูในเรื่องของ ความเก่านะครับเราก็ดูในเรื่องของหวายนะครับถึงยุคถึง สมัยหรือเปล่าประมาณนี้นะครับนะ เราก็มาอ่านในเรื่องของความเก่านะครับนะสิ่งแรกเราจะต้องดูในเรื่องของความเก่านะ สิ่งที่ตามมาก็ดูในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับนะความเก่ามีธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ อ่าแล้วก็สิ่งที่สามนั้นก็จะดูในเรื่องของความเป็นจริงนะ อ่าก็หมายความว่าเก่าจริงไหมมีความเป็นธรรมชาติจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับนะ อ่าพอเรามาในส่วนของใบก็มาดูในเรื่องของเนื้อเหล็กนะ อ่าก็คือ อ่าเก่านะครับนะแบบธรรมชาติไหมอะไรประมาณนี้หรือว่าเก่าแบบผิดธรรมชาติอะไรต่างๆวันนี้นะก็ ผมว่า แต่ละท่านก็คือมีจริตที่ดีอยู่แล้วมีเซนส์ที่ดีอยู่แล้วนะครับนะ อ่าก็ไปหลอกลวงกันไม่ได้หรอกนะครับนะ อ่าต่อให้ไม่ใช่คนคนที่บอกว่าไม่เก่งนะครับแต่ผมเชื่อในเรื่องของจริตของเขานะ เพราะทุกคนมีจริตเหมือนกันนะครับนะมีเซนส์ดีๆเหมือนกันเพียงแต่ว่าใครจะนำเอาออกมา ใช้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ มาพิจารณานะครับมาเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะ ที่สำคัญนั้นนะครับมีทุกเล่มนั้นผมเองก็ไม่อยากที่จะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้บอกดีกว่านะครับนะ อยากให้เป็นผู้ที่ถามตัวเองและตอบตัวเองดีกว่านะ ก็ เราเท่านั้นนะครับที่เป็นผู้ที่ มีอำนาจในการตัดสินใจนะ หรือหากท่านชมแล้วท่านเห็นว่ามันไม่ได้ใช่เลยนะครับมันมันไม่ เก่าหรอกมันไม่ธรรมชาติหรอกอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าไปเสียเวลาเวลานะครับนะ อ่าอย่าไปเสียเวลาเวลาก็เว้ากันซื่อๆนะครับพูดกันตรงๆแบบเนี้ยนะ อ่าก็อยากจะให้ท่านมา ดูแล้วก็มาพิจารณานะครับนะมาวิเคราะห์เจาะลึกนะ ส่วนผมเองนะครับมีทุกเล่มนะครับนะก็ผมเคยบอกนะครับเคยพูดเอาไว้ว่าก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ เราคงไม่สามารถที่จะไปบังคับนะครับให้ทุกท่านนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับนะถ้าทุกคนเห็นเหมือนกันไปหมดเลยมันก็ผิดธรรมชาติเช่นเดียวกันนะ อ่าเพราะนั้นการมองเห็นต่างมุมอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะเพราะนั้นคนจะได้ของดีนะครับนะหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองผมถือว่าการมองนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะครับนะอันนี้ก็ เป็นเรื่องของมุมมองที่สำคัญนั้นอย่าไปคาดหวังนะครับว่าจะให้คนอื่นนั้นเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะ อ่าเป็นอันว่าหากท่าน เห็นว่าใช่นะครับนั่นนะครับท่านถือว่าเป็นเนื้อคู่แล้วนะท่านคือเป็นผู้ที่คู่ควรแล้วนะ เมื่อท่านเห็นว่าใช่นะครับตัดสินใจตุ้มแล้วครับก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับหากไปปรึกษาคนผิดคนเมื่อไหร่นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นก็จะสูญเสีย โอกาสดีๆก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีไปไว้ในครอบครองก็อาจจะ สูญเสียของดีๆไปนะครับนะอันนี้ก็ฝากทุกท่านเอาไว้นะครับนะปรึกษาได้นะครับนะปรึกษาได้เป็นเรื่องที่ไม่ได้ห้ามอะไรนะแต่ก็ต้อง อ่าระวังเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าเพราะคนเราเนี่ย บางคนก็เก่งในเรื่องตินะครับนะ ติจนเรียกว่าไม่เหลืออะไรเลยประมาณนี้นะ เรียกว่าลูกอีช่างติประมาณนั้นนะครับนะ ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมนะ ความงดงามของมีดสลิกานะครับนะเล่มนี้นะ เฉพาะใบอยู่ที่นิ้วนิดๆนะครับอยู่ที่นิ้วนิดๆเองนะ รวมด้ามฝักก็สองนิ้วกว่าๆนะครับนะเป็นถือว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับนะ วัดหนองศรีนวลที่ จิ๋วที่สุดต้องบอกว่าจิ๋วที่สุดนะ อ่านะครับนะที่สำคัญนั้นตะกรุดนะครับนะฝังเอาไว้ หนึ่งดอกนะครับเป็นตะกรุดโทนนะ อ่าเรียกว่าเป็นมีดที่หาได้ยากเอางี้ดีกว่านะครับนะ อ่าแล้วก็นะครับขออนุญาตก็จะนี่นะครับนะ อ่าดูในส่วนของกันกันถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะ อ่าก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับที่เป็นเกศาที่หลวงพ่อปลง วันขึ้นสิบห้าค่ำนะครับนะ ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดแล้วล่ะนะครับนะก็ถูกบรรจุเอาไว้ในกันนะครับนะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดต่างๆหรือผงสำคัญต่างๆก็จะถูกบรรจุเอาไว้ นะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะทำการปิดนะครับนะด้วยข้างนะครับนี่ที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบสองกับสิบแปดวินาทีก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่จะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับนะหากท่านเข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านเห็นว่านะครับนะในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับมันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ ให้กันและกันนะครับนะหรือก็โดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ ก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ